Good morning จ้ะทุกคน ตอนนี้ฉันก็นอนเพิ่งตื่นมานะ จริงๆตื่นนานแล้วล่ะ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไถนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉันก็เลยไปเจอช่องต่อต่อเว้ย ไอช่องเนี้ยคือมันฉันก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขากำลังขายแบบสินค้าของเขาอยู่อ่ะเขาน่าจะทำลิปสติกทำพวกครีมสบู่อะไรเงี้ยขายอะนะ แล้วเขาก็ present ว่าของมันดียังไง ฉันก็เลยหยุดฟังเว้ย พอหยุดฟังอ่ะ ก็รู้แล้วว่าน้องขายลิปสติกเขาก็เลยบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้ไหมว่าปากดำปากคล้ำอ่ะมันจะทำให้ปากเนี่ยสว่างกระจ่างแล้วก็เป็นสีชมพูเป็นสีตามที่เราต้องการได้เลย เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเขาจะก็เลยว่าแล้วนางก็เลยไปเอาไอ้กระดาษทิชชู่เว้ยมาลบปาก ลบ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 เขาบอกเดี๋ยวเขาจะให้ดูปากเนื้อแท้ของเขานะ ว่าให้ดูว่าอันเนี้ยไม่ใช่ว่าชมพูเพราะว่าทาลิปสติก แต่ว่าปากเขาเนี่ยเป็นสีชมพูจริง พอเช็ดออกเสร็จมันก็จะเห็นแบบปากค่อนข้างจะชัดเจนว่า คือปากนางสวยนะ เป็นรูปแบบเหมือนกระจับบางๆอะนะ แล้วก็เป็นสีชมพูเหลืองๆเขาก็เลยบอกว่าทุกคนดูสิ รู้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยปากเขาอะดำคล้ำมาก แล้วเขาก็หยิบรูปเก่าไว้สมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะมาให้ทุกคนดูว่า เนี่ยรูปเขาเนี่ยเป็นรูปปากเขาเนี่ยเห็นไหมดำเลย แต่ที่ทุกวันเนี่ยปากเขาเป็นอย่างนี้ได้ เพราะเขาใช้ลิปสติกตัวนี้ เขาบอกลิปสติกตัวเนี้ยมันดีจริง เขาก็เลยทำมาขาย เขาก็เลยแบบแล้วมันก็มีคนดูเป็นร้อยเลยนะเว้ย ประมาณ100กว่า ฉันก็ฟังฟังเรื่อยๆเขาบอกว่า แต่ทุกคนถ้าใครที่เขาบอกว่าใครที่ปากดำปากคล้ำที่มีปัญหาแบบเนี้ยนะ ใช้ตัวนี้รับรองได้ว่าปากจะกลับมากลายเป็นสีชมพู แต่ว่าต้องใช้นานๆนะ ต้องใช้เวลาหน่อยใช้ไปเรื่อยๆ แล้วเธอรู้ว่าแม่งมีคนเชื่อเว้ย ไอ้คนมันก็พิมพ์ขึ้นมาบอกว่า อุ๊ยแล้วแบบหนูปากหนูเนี่ยดำแบบดำมากๆเลยอ่ะเขาบอกดำแบบเบอร์10อ่ะเขาว่าอย่างนี้นะ แล้วมันจะช่วยได้ไหมไอ้น้องคนนี้บอก ก็ต้องใช้เวลาหน่อยช่วยได้บอกยังไงก็เป็นยังไงสีมันจะเจือจางเบาบางลงเว้ยอ่ะโอเค ฉันน่ะ ฟังแล้วแบบมันขัดใจมากเลยอ่ะเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ไปสักปากมาเว้ยทุกคนเห็นปากฉันมานี่ฉันตื่นมาฉันยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะ แล้วปากฉันเนี่ยเป็นเห็นสีสันไหมคือมันเหมือนกับเป็นคนปากชมพู อันนี้ฉันก็ไม่ได้ใช้แอปใช้อะไรฟิลเตอร์ไม่ได้ใช้นะ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันเป็นคนที่ปากดำคล้ำมาก เพราะฉันเป็นคนที่สูบบุหรี่ บวกกับการที่สมัยวัยรุ่นเนี่ยฉันชอบทาลิปสติกสีเข้มๆ สีม่วง สีแดงเมื่อก่อนฉันแต่งตัวแรงมากตอนอยู่ญี่ปุ่นอะแล้วมันก็สะสมสะสมแบบบางทีฉันนอนฉันก็ไม่ได้ล้างหน้า แบบว่าไม่ได้ใช้เครื่องสำอาง แล้วก็ฉันแทบไม่เคยใช้เครื่องสำอางก่อนนอนเลยรู้ไหมแล้วปากเบิกก็แป้งไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการสะสมทำให้ไอ้สีลิปสติกที่มันเข้มๆนะสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปเกาะติดอยู่ที่ริมฝีปากเรา แล้วเป็นเวลานาน10-20 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาไม่ออกแล้วมันก็เลยเป็นคราบดำเว้ยฉันก็เลยไม่รู้ทำไงแบบรู้สึกปากดำอะนะก็มัน มันก็ดูไม่สวยอะ วันหนึ่งฉันก็เลยไปสักปากฉันมาสักปากในช่วงที่เป็น เมื่อ5-6 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยช่วงโควิด คือเรื่องฉันไปสักปากกระจับแล้วก็ใส่สีลงไปด้วยฉันเลือกเอาสีส้มโอรสแบบบางๆใช่ปะ พอปากเนี่ยสักมาเสร็จแล้วขอบปากมันก็จะชัดเจนแล้วก็มันก็จะมุมปากมันก็จะยิ้มแล้วประกอบกับมันก็จะมีสีสันด้วยซึ่งสะดวกกับการที่ว่าเวลาเราออกจากบ้านน่ะเราจะได้ไม่ต้องทาลิปสติก หลายคนน่ะที่มาดูปากเราแล้วบอกอุ้ยพี่หนิงไปสักปากมาหรออะไรเอ้ยไม่ใช่ไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาหรอจริงๆฉันน่ะมาฉีดฟิลเลอร์ปากอยู่ครั้งเดียวเองแล้วก็มันก็ฉีดโอ้โห ฉีดไป 2-3 ปีไป2 ปีกว่าจะ3 ปีแล้วมันสลายหายไปแล้วล่ะแต่ที่มันยังคมชัดเจนอยู่เงี้ยเกิดจากการที่เราไปสักปากการสักปากเนี่ยฉันว่าดีนะเผลอๆดีกับการไปฉีดฟิลเลอร์อีกเพราะว่ามันจะคงรูปได้ยาวนานมากแล้วมันเหมือนกับปากไปฉีดฟิลเลอร์มามันจะตุยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วเนี่ยทุกวันนี้ปากฉันก็เลยเป็นสีเงี้ยคือฉันไม่เข้าใจอะทำไมเขาถึงแบบมาหลอกคนขนาดนี้วะแล้วคนดูแม่งเชื่อด้วยนะพวกเป๋อป่องอะแล้วลิปสติกแท่งนึงแบบ99 บาทอย่างเงี้ยเธอคิดดิว่ามันจะแบบมันจะมีอะไรดีวะใน99 บาทฉันก็ไม่ได้ดูถูกของนะ <coughs> แต่ฉันไม่ชอบวิธีการที่คนเราแบบ ลวงโลกอะขายของไปหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือหน้าเขาเนี่ย เขาขายนี่ด้วยขายครีมทาฝ้า <coughs> บอกว่า เนี่ยดูหน้าเขานะไอ้ครีมเนี่ยมันก็จะเป็นมีทั้งครีมมีทั้งสบู่นะเขาบอกหน้าเขาเนี่ยทุกคนดูหน้านะหน้าเขาเนี่ยเป็นเขาก็เอาสำลีเว้ยเช็ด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 หน้าออกนะแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นไอตัว cleansing อะเช็ดเขาบอกทุกคนดูเลยจะเห็นว่าริ้วรอยเขาไม่มีฝ้าเลยใช่ไหมเขาบอกโทรศัพท์เขาเนี่ยก็ไม่ได้มีฟิลเตอร์นะแล้วก็ไม่ได้มีแอปเอิบเลยเนี่ยเขาเช็ดออกเห็นไหมแล้วเขาก็เอาภาพเดิมอะภาพเก่าบอกให้ดูว่าเมื่อก่อนมีกระเขาบอกหน้าเขาเป็นกระเต็มเลยอะ แล้วตอนนี้เขาใช้สบู่ตัวเนี้ยแล้วก็ครีมอันเนี้ย มันทำให้ฝ้าและกระของเขาจางและบางลง เธอฉันจะบอกให้นะคนที่เป็นฝ้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะฝ้ากระโดยเฉพาะใครวัยที่40อัพเนี่ยมันมาโดยกระทันหันเลยมันมาโดยอัตโนมัติของมันเองเลย เมื่อก่อนฉันอยู่บาเลนน่ะฉันใช้ครีมอยู่ตัวหนึ่ง ที่แบบโอ้โหหน้าขาวโบ๊ะเลยโอ้โหแบบสวยสว่างปิ๊งอีดอกพอกลับมาเมืองไทยเว้ยเจอแดดเมืองไทยปั้งๆอยู่บาเลนร้อนมาก50องศาแต่ไม่เคยออกไปข้างนอกนะเข้าใจป่ะแต่พอกลับมาเมืองไทย38องศาโอ้ยชิวๆไม่เป็นไรหรอก32 33จ้ะ กูก็เอาหน้าสู้แดดเลยกูก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เว้ยโอ้โหหน้าสู้แดดไม่กลัวไงเพราะว่ากูมีครีมดีอยู่ที่หน้า ระหว่างที่เอาหน้าสู้แดดเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแสบหน้าเว้ยยิบยิบแล้วก็ร้อนฉันก็นึกในใจนะว่า เฮ้ยหรือว่าเราเฮ้ยโหออร่าแม่งดีว่ะ คือแสงพระอาทิตย์มันรับกูหน้ากูมีวิตามินซีอีดอกที่ไหนได้2 วันผ่านไป โอ้โหฝ้ามาเต็มฉันนั่งร้องไห้เลยไม่รู้ทำไงกับหน้า โอ้ยเครียดมากจนถึงทุกวันเนี่ยฉันก็เลยมีฝ้าที่มันติดอยู่ที่หน้า แต่ว่าฉันก็มีวิธีด้วยการไปฉีดสลายฝ้าเว้ยไอ้ฉีดสลายฝ้าเนี่ยมันจะหายเจือจางหายไปสักประมาณ 2-3 เดือนแต่ว่าฉีดบ่อยๆนะฉันฉีดประมาณ 4-5 เข็มเลยนะเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งเพื่อสลายฝ้า แต่ในความเป็นจริงแล้วฝ้าไม่ได้หายไปไหนนะ มันก็แค่หน้าเราสว่างกระจ่างใสขึ้น มันก็เลยทำให้มองไม่เห็นฝ้าที่มันดำเข้มอะไรอย่างเงี้ย ก็เจือจางเบาบางลงทุกวันนี้หน้าฉันอะยังมีฝ้าฝังลึกอยู่นะ ฝ้ามันรักษาไม่ได้โดยเฉพาะกระโอ้โหกระฝ้านี่แม่งถ้าขึ้นหน้าไม่ต้องกลัวเลยนะไม่ต้องห่วงเลยนะรักษายาก แต่ว่าน้องคนเนี้ยมาหลอกขายของอ่ะ มันได้ด้วยเหรอวะ คือไม่ว่าคุณจะพูดยังไงก็ช่าง แต่แม่งมีคนเชื่อกูงงมาก คนเชื่อว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ยอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้คันอะเลยอยากพูด เออ แค่นี้แหละ